ผู้ป่วยอัมพฤกษ์ที่เดินไม่กี่ก้าวก็หมดแรง ขาแข็งตลอดเวลา อยากดีขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ป่วยสโตรกนะคะ ที่เดินแล้วชอบหมดแรง เกิดจากหลายสาเหตุนะคะ อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อต้นขาของเรานะคะ ที่อาจจะยังมีแรงไม่มากพอนะคะ คือให้เรานั่งบนเก้าอี้นะคะ แล้วเปรียบเทียบระหว่างทั้งสองข้าง สมมุติว่าข้างนี้เรามีแรงนะคะ ลองยกขาขึ้นมาค่ะว่าไปได้แค่ไหน แล้วก็ลองเทียบอีกข้างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมันไปได้ไม่เยอะนะคะ เราสามารถออกกำลังกายเน้นกล้ามเนื้อข้างนี้ได้นะคะ โดยการยกขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังยกได้ไม่สุดไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำนะคะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น สามารถทำได้สักประมาณ 10-20 ครั้งนะคะ พยายามออกกำลังกายทุกวันนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราฟื้นฟูได้ดีขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วสำหรับใครที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรา ตอนนี้เรามีให้บริการทำกายภาพบำบัดถึงที่บ้านแล้วนะคะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ